แปลงเป็น
แปลงได้บอก
ต่อขึ้นไปชั้นสองได้อยู่
อ๋อเตียงสองชั้น
ต่อขาขึ้นเลยฟึบฟึบ
อ๋อ
ทำบนอีกชั้นหนึ่งต่อ
ก็เดี๋ยวให้กัปตันออกแบบ
เหรอ
ชั้นสามอีกทีนึงฟึบฟึบทำบันไดปีน
ให้ เออ
ฟึบ
โอ
เออเดี๋ยวให้กัปตันออก้แบบให้
แจ๋ว
แต่กัปตันมันต้องใช้เงินนะ
ฮะ
ก็เหล็ก
กัปตันจะช่วยใช่ไหม
นี่ไงเหล็ก
อ๋อ ไม้ไผ่ได้อยู่ไม้ไผ่
แอนใจ
เตียงสองชั้นไม้ไผ่
หนึ่งเดียวในลูก
โอ้ย
อุปกรณ์เราก็ยังไม่มีนะคะ
อ่ะขอบคุณทุกๆไลค์นะครับนะฮะอย่าลืมนะฮะเข้ามาแล้วกดไลค์รับชมโฆษณานะครับ พี่เสือก็ไลค์อยู่2เครื่องนะ EP 1 EP 2นะฝากเข้าไปรับชมคลิปให้ด้วยนะครับผมนะ ฝากรับชมคลิปชื่อคลิปว่า อะไรนะ อะไรนะพี่เสือก็ลืมดอกไม้ ดอกไม้เอ้ยไม่ใช่สิเซอร์ไพรส์เตรียมเซอร์ไพรส์วันเกิดลุงพลนะฮะ ประมาณนี้แหละนะฮะ ตอนนี้พี่เสือก็ทำการนะเช็ดเก้าอี้นะ แล้วก็ นะเคลียร์ตะปูที่มันแพรมๆขึ้นมานะที่แคร่1 2 3 4 5ทั้ง5ตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะก็ จะนั่งตรงไหนก็สบายนะทุกคนนะไม่ต้องกลัวแล้วนะครับ นะตอนแรกนะเราก็เอ๊ะนะครับมันจะมีรอยตะปูโผล่หรือเปล่าเนาะนะ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะเรียบนะฮะ ทุกอย่างโอเคแล้วนะไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น นะครับผม อย่าลืมนะส่งความรักความห่วงใยเป็นหัวใจนะเป็นดอกไม้นะอวยพรวันเกิดให้กับคุณลุงนะวันเกิดลุงพลนะ18 เอ้ย17 สิงหาคมนะ วันที่17เดือน8นะฮะก็เลยเป็นที่มาของโปร817นั่นเองนะผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ นะสวัสดีคุณ หญิงเล็กสวัสดีครับผมคุณอายสวัสดีครับขอบคุณครับผม นะขอบคุณคุณขวัญตานะครับผมฟาร์มกลางกรุงสวัสดีครับผมขอบคุณนะครับพี่นิตยานะว่าเพื่อนบ่าวนกสวัสดีครับผมนะ คุณมาดานะ โตสุขขอให้ลุงพลหมดทุกข์หมดโศกสุขภาพแข็งแรงนะขอบคุณนะครับพี่นิตยานะขอบคุณนะครับ เริ่มออยละออเด้อบังคลาบาท เริ่มออยละออบาทคุณธัญพรสวัสดีครับผมคุณมาลาขอให้เสือได้รางวัล อะไรนะอยู่ ขอให้เสือได้รางวัล โยยอกับณทีนะอ๋อเหรอเขามีรางวัลให้ด้วยเหรอ คุณมาลาเขามีรางวัลพิเศษวันนี้เหรอฮะ โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลยต้องลุ้นนะฮะ <laughs> พี่เสือต้อง พี่เสือต้องปูเสือไม่แน่ใจว่ามีเสือไหมนะเพราะเรามาอยู่ตรงนี้ เราไม่รู้จะไปหยิบยืมใครนะเราไม่เหมือนกับตอนที่เราอยู่ที่กกอกเนาะทุกคนนะครับเราเอามาจากวัดได้นะไม่แน่ใจ นะแต่ไม่เกี่ยวแน่นอนนะพี่เสือเคลียร์แล้วนะพี่เสือเคลียร์ตะปูแล้วนะ ไม่เกี่ยวแน่นอนอันนี้การันตีจากเสือพาไปได้นะ
คุณสังวีสวัสดีค่ะคุณสมบูรณ์สวัสดีค่ะ ขอให้ลุงพลมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ขอให้คุณลุงนะมีแต่ความสุขชนะหมู่มารทั้งปวงนะจากคุณสุจิตรานะขอบคุณนะครับพี่มกมกสวัสดีครับผมคุณเข็มพรนะยายสอนยายกรสวัสดีครับผม ขอบคุณครับสวัสดียามเช้าครับ
โอ้ลงเลยนะครับของพี่เสือนะครับให้แบบหมดเลยนะครับเอซีไหม
พี่โจอยู่ไหนกล้องอยู่ไหน
ทางคลิปไม่ได้ขึ้นไลน์ ผมไม่ได้ขึ้นไลน์ไม่ได้แค่นี้
โอเดนางสมคันเทวา นะฮะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เสือป้าบอกให้เอาเต็นท์มานอนที่นี่นะคืนนี้ <laughs> ไม่เป็นไรนะทุกคนเรานอนใต้เต็นท์นี้เลยนะ <laughs> นะคืนนี้เราจะนอนเรียงกันเป็นตับนะบนแคร่ที่เป็นประรำพิธีตรงนี้เลยนะ <laughs> เพราะเราไม่มีเต็นท์ <laughs> นะฮะหรือไม่ก็นอนในรถนะฮะทุกคนนะครับ พอเราจะสนุกกันนะเราจะเต็มที่นะฮะ เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ากลับบ้านไม่ได้นะเรามีที่นอนนะฮะ นะหรือบางส่วนอาจจะไปนอนตรงอะไรนะห้องน้ำ <laughs> บางส่วนก็ไปนอนตรงห้องน้ำเมเดนะครับ นะฮะหรือว่าจะไปนอนใต้ศาลาได้ไหมนะฮะ แต่เต็นท์ตรงนี้น่าจะรองรับได้หลายคนอยู่นะครับ เต็นท์มีทั้งหมด1หลัง2หลัง3หลังนะเต็นท์3หลังใหญ่นะก็น่าจะรองรับได้ไม่ต่ำกว่า นะ เต็นท์